สวัสดี สาธุชนพุทธมามกะทุกท่าน วันนี้ ก็จะเข้าสู่ธรรมบรรยาย เพื่อให้สาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้ในธรรมแต่ละอย่างแต่ละชนิด วันนี้ก็มีเป็นแสดงเป็นธรรมในข้อคิหิปฏิบัติ คิหิปฏิบัตินี่ สาธุชนทั้งหลาย ในพุทธมามกานี้ ได้รักษากัน เพื่อปฏิบัติแก่กัน สามีภรรยา ลูกบุตรธิดา และครูบาอาจารย์ ญาติมิตรสหาย ให้รักษาให้ปฏิบัติด้วยกัน แต่ละอย่างมีอยู่5อย่าง ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน5อย่าง5จำพวก สามีปฏิบัติ แก่ภรรยาก็มี5อย่าง มี5ข้อ ภรรยาปฏิบัติทำความดีแก่สามีก็5ข้อ บุตรธิดาทำความดีและอุปการะกรรมแก่บิดามารดาก็5ข้อ บิดามารดาก็ส่งเคราะห์แก่บุตรธิดาก็5ข้อเหมือนกัน ท่านสาธุชนทั้งหลาย นี่เป็นทิศกล่าวถึงในทิศทั้ง6ที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติเอาไว้ ทิศทั้ง6นั่น ไม่ใช่ว่าทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันตกทิศตะวันออกทิศกลาง ทิศที่จะบูชานั่น ได้แก่ เป็นทิศของผู้มีพระคุณ ผู้มีอุปการะอุปการี ต่อท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย คือบิดามารดาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และญาติมิตร มิตรสหาย หรือคนรับใช้จำพวก6จำพวกนี้ละเขาเรียกว่าเป็นทิศทั้ง6ที่พระพุทธองค์สอนเรา ให้เรากระทำปฏิบัติเป็นคิหิติธรรม คิหิติปฏิบัติ กล่าวไปแล้วใน3ข้อ ตอนนี้เป็นข้อที่4เป็นข้อที่4ในวันนี้จะได้กล่าวถึงอุตรทิศ อุตรทิศคือทิศเบื้องซ้าย คือมิตรกุลบุตรพึงสงเคราะห์ด้วยสถานะ5ประการ นี่คือเป็นมิตร เป็นอุตรมิตร อุตรทิศ เป็นทิศเบื้องซ้าย ทิศเบื้องขวา ทิศเบื้องต่ำ เป็นทิศ นี่เป็นข้อที่สี่ที่กล่าวมานั่น เป็นทิศที่เบื้องซ้ายที่เราควรจะได้รับและอนุเคราะห์สงเคราะห์ ทิศเบื้องซ้ายนี่มีมิตรกุลบุตรพึงสงเคราะห์ด้วยสถานะห้า มีด้วยกันคือหนึ่ง ด้วยให้ปันสิ่งของ แก่มิตรเบื้องซ้ายนั่นคือมิตรสหายเพื่อนฝูงของเรา มีสิ่งของแบ่งปันที่เราควรมีเราควรให้แก่มิตร แก่ญาติของเรา สอง ด้วยวาจาถ้อยคำอันไพเราะ วาจาถ้อยคำอันไพเราะนั่น เราก็ควรพูดจา มีสัมมาคารวะ มีปิยวาจา พูดต่อเพื่อนฝูงต่อญาติมิตรพี่น้องของเรา บ่ให้ไม่ให้เป็นที่ละเคืองใจ ไม่ให้มีละเคืองใจต่อกัน สามนั่น ด้วยประพฤติประโยชน์ ประพฤติประโยชน์นั่นก็ได้แก่ ประโยชน์อันใดเราที่ควรจะใช้ เราควรจะช่วยเหลือ แก่มิตรสหายของเรา มิตรสหายของสามีของเรา เราควรจะทำประโยชน์อันนั้นแก่เขาให้ลุล่วงไปด้วยดี สี่ ด้วยความเป็นผู้มีตนเสมอ ด้วยความผู้มีตนเสมอเนี่ย ให้เราให้เกียรติแก่เขาเสมอกับเรา ไม่ได้คิดว่าเขาเป็นแค่เพื่อน เราเป็นแค่ผู้รู้จักหรือเป็นผู้เจ้าของบ้าน เจ้าบ้านอย่างนั้นไม่ได้ ต้องคิดว่าเป็นเสมอกัน คือว่าเรารักกัน เป็นเพื่อนต่อกัน มีอะไรสมสู่ นอกจากจิตใจของกันแล้ว ควรที่จะแบ่งปันให้ทุกอย่างทุกอันไป ห้า ด้วยไม่เกรงกลัว ไม่แกล้งกล่าวให้คาดจากความเป็นจริง มีอะไรความเป็นจริงเป็นที่แน่นอน เราไม่ควรพูดปด เราไม่ควรพูดหยอกย้อน เราไม่ควรที่จะให้คำกล่าวเล่าว่าสิ่งที่มันไม่จริงให้เป็นจริงขึ้นมาได้ นี่แหละคืออุตรทิศ คือมิตรทิศเบื้องซ้ายได้แก่ญาติมิตรพี่น้องของตนเอง ต่อไป ควรจะอนุเคราะห์ส่งเคราะห์บุตรธิดาในสถานที่สี่ด้วยกันเหมือนกัน ย่อมเราอนุเคราะห์มิตรส่งเคราะห์มิตรรักษามิตร ผู้ประมาทแล้ว ไม่ให้ประมาทด้วยกัน สองรักษาทรัพย์ของมิตรของเพื่อน ผู้ประมาทแล้วไม่ให้ตกล่วงไปอยู่ที่อื่น รักษาไว้ช่วยกันค่อยตักเตือน แก่กันสามเมื่อมีภัย เอาเป็นที่พึ่งพำนักได้ เพื่อนนี้ต้องอาศัยซึ่งกันและกันเมื่อมีภัยตกทุกข์ได้ยากมาเราต้องอาศัยกันเป็นธุระให้กันแก่เพื่อน เพื่อนของเรา ก็เหมือนกับตัวของเราถ้าเพื่อนตกยาก ก็เหมือนกับเราตกยากต้องช่วยเหลือเกื้อจูนกัน ห้านับถือตลอด ถึงวงศาคณาญาติถึงวงญาติมิตรของญาติพี่น้องของเพื่อนของเรานั่น เรานับถือเขาไปตลอด ข้อห้า เหติ มทิศ เหตทิมทิศ คือทิศเบื้องต่ำเหตทิมทิศนั่นคือทิศเบื้องต่ำได้แก่พวกบ่าว นาย พวกบ่าวพวกนายพวกเพื่อนพวกคนใช้ พึงบำรุง ด้วยสถานะห้าเหมือนกัน ด้วยจัดการงานให้ทำตามสมควรแก่กำลังของเขา ไม่ให้เหลือล้นเหลือ ล้นกว่าบ่าเหลือกว่าแรงของเขามีงานให้ทำเป็นประจำเล็กๆน้อยๆบ้างให้ไปเสมอกัน ด้วยให้อาหารและรางวัลเป็นกำลังของกำลังใจ ให้อยู่ดีกินดีไปตลอด สามรักษาพยาบาล ในเวลาเจ็บไข้ ดูแลในยามเขาไม่สบาย นี่ล่ะ เขาไม่สบายก็เท่ากับเราไม่สบายให้ควรดูแลรักษาเขาให้เรียบร้อย สี่ด้วยแจกของมีรสแปลกประหลาดให้กิน เราได้กินสิ่งใดก็ควรแจกให้ พวกทาสบ่าวได้กินเหมือนกันดังนั้น ห้า ด้วย ปล่อยในสมัย ปล่อยในสมัยนั้นคือมีการ จัดงานจัดของมีการละเล่นต่างๆนานาควรปล่อยให้เขาไป ได้เล่น ได้สนุกสนานไม่ได้กักไว้ เพื่อว่าจะให้เขาได้มีกำลังใจต่อไป บ่าวได้รับบำรุงฉันนี้แล้วบ่าวก็ต้องส่งเคราะห์ พวกบ่าวไพร่ทั้งหลายก็ควรส่งเคราะห์ คือลุกขึ้นตามการงานก่อนนาย ไม่ใช่ลุก ตอนนายไปแล้วเราจึงลุกไม่ใช่ เราต้องลุกขึ้นก่อนเจ้านายของเขา ไปทำกิจการงานก่อนนายของเขา 2 เลิกการงานที่หลังนาย ไม่ใช่เลิกพร้อมนาย ไม่ใช่เลิกพร้อมนายจ้าง ต้องเลิกที่หลังเขาดูแลทำความสะอาด เก็บเมื่อนสิ่งของ ให้สะอาดสดี 3 ถือเอาแต่ของที่นายให้ ของที่นายไม่ให้เราไม่ต้องไปควร เราไม่ควรไปถือไปเอา เราเอาแต่ของที่นายให้เรา เพราะว่าเราเกรงใจแก่นาย เมื่อของที่เห็นของนายมันตกหล่นจนเสียหาย เราก็ควรเก็บออกมาไว้ 4 ทำการงานให้ดีขึ้นไปตลอด อย่าให้เร็วลง ทำงานให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆ 5 ทำคุณของนายให้ ไปเป็นสรรเสริญ ทำคุณของนายไป สรรเสริญ นำคุณของนายไปสรรเสริญในที่นั้นๆ ไม่ได้เอาไปนินทาว่ากล่าว เอาคุณประโยชน์ของนายนี่ไปสรรเสริญไปยกย่อง ให้แก่เพื่อนฝูงชาวบ้านได้ยินได้ชม ว่าเจ้านายดีดังนั้นดีดังนี้ ไม่ได้เอาเรื่องของนายไปกล่าวโฆษณาว่ามันไม่ดีไม่งามทั้งหลายนั่น นี่แหละเป็นทิศ เหมทิมทิศ เหนตทิมทิศ คือทิศเบื้องต่ำ ทิศเบื้องบนคืออุปริมทิศ คือทิศเบื้องบน อุปริมทิศคือทิศเบื้องบนได้แก่พวกสมณคีพราหมณ์ ผู้มีศีล กุลบุตรพึงบำรุงด้วยสถานห้าเหมือนกัน สถานห้านี่ด้วยกายกรรมคือทำอะไรอะไรประกอบด้วยเมตตา 2 ด้วยวจีกรรมคือพูดอะไรอะไรก็ประกอบด้วยเมตตา 3 ด้วยมโนกรรมคือคิดอะไรอะไรก็ต้องประกอบด้วยเมตตา 5 4 ด้วยความเป็นผู้ไม่ปิดประตู 4 ด้วยความเป็นผู้ไม่ปิดประตู คือมิให้ห้ามเข้า มิให้ห้ามออกในเรือน 4 นี่ด้วยความเป็นผู้ไม่ปิดประตู คือมิให้ห้ามเข้า ในบ้านในเรือน ตรงเป็นผู้เสมอภาคด้วยกัน 5 ด้วยให้อามิสทานแก่เขาทั้งนั้น คือ เรามีสิ่งใดกินสิ่งใดก็เอาให้สิ่งนั้นทานสิ่งนั้น คือเราไม่ปิดประตูไม่ให้ท่านเข้าไป ท่านจะไป สงเคราะห์เราหรือไปบิณฑบาตแก่เรา ไปให้ความ ปกป้องหรือไปให้ความเอ็นดูความเมตตาแก่เรา เราไม่ควรจะ ปิดประตูให้ท่าน เปิดประตูให้ท่านเข้าไปแสดงความยินดีต่อเรา นี่ละ คือปุริมทิศคือทิศเบื้องบนได้แก่พวกสมณพราหมณ์ ไม่ควรที่จะปิดประตูไม่ให้เข้าบ้าน ถ้าพวก ญาติโยมปิดประตูไม่ให้เข้าบ้านแล้ว พวกสมณชีพราหมณ์จะทำอย่างไรเป็นอย่างไร นี่ท่านทั้งหลายต้องคิดดู ต่อไปนี่สมณพราหมณ์ได้บำรุงฉันนี่แล้ว สมณพราหมณ์ได้ ความบำรุงจากท่านทั้งหลายแล้ว ย่อมควรอนุเคราะห์กุลบุตร กุลธิดาญาติโยมทั้งหลาย ด้วยมีการ6ประการ พวกสมณพราหมณ์นี่อนุเคราะห์พวกท่าน ไม่ได้แค่5ต้องเป็น6สถานการณ์6สถานการณ์ พวกโยมนั่น พวกคฤหัสถ์นั่น ให้ความสงเคราะห์อนุเคราะห์กันแก่ ได้แก่5ประการเท่านั้น ญาติโยมได้ให้อนุเคราะห์ ได้แก่ให้พวกสมณชีพราหมณ์นั่นก็แค่5เท่านั้น แต่พวกสมณชีพราหมณ์ตอบแทนพวกท่านทั้งหลาย ด้วย6สถานการณ์ดังนี้คือ1ห้ามมิให้กระทำความชั่ว ห้ามพวกท่านทั้งหลาย เทศสั่งสอนห้ามพวกท่านทั้งหลายไม่ให้ทำความชั่ว สิ่งใดที่เป็นความชั่วไม่ให้กระทำ 2ให้ตั้งอยู่ในความดี ความที่มันดี ควรที่ดูแล ควรที่ ยกย่องให้กระทำ ไม่ยอมให้ท่านทั้งหลายมากระทำความไม่ดี 3อนุเคราะห์ ด้วยน้ำใจอันงาม พวกสมณะชีพราหมณ์นี่ต้องสงเคราะห์พวกท่านด้วย อนุเคราะห์ด้วยน้ำใจอันดีงาม 4ให้ได้ฟังสิ่งที่ยังไม่ได้เคยฟัง มีคำสั่งสอนมาเทศโปรดพวกท่าน มาสั่งสอนพวกท่าน คฤหัสถ์ให้ได้รับความ ยินดีและได้ให้รับความ เบิกบานใจ นี่เป็นข้อที่4ข้อที่5ทำสิ่ง ที่เคยฟังแล้วให้แจ่มแจ้งขึ้นไป สิ่งใดที่ท่านได้ฟังแล้วไม่แจ่มแจ้ง ก็เอาสิ่งนั้นมาทำให้แจ่มแจ้งขึ้นไปเรื่อยๆ ข้อที่6นี่ให้เกินกว่าพวกคฤหัสถ์ไปอีกข้อหนึ่งคือบอกทางสวรรค์ให้พวกท่านทั้งหลาย ได้รู้จักทางไปสวรรค์ทางไปนิพพาน ที่พระพุทธองค์บัญญัติเอาไว้นั่นแล้ว นี่ล่ะสาธุชนทิศทั้ง6ที่จะเอามากล่าวให้พวกท่านสาธุชนได้ฟังได้เข้าใจในวันนี้ เราตอบแทนท่านด้วย6สถานะ พวกท่านทั้งหลายได้ให้พวกเราแค่5สถานะ เราให้หกสถานะ สถานที่หกคือบอกทางไปสวรรค์ให้แก่พวกท่านทั้งหลาย วันนี้สมควรแก่เวลา ให้สาธุชนจงมีความสุขความเจริญ ด้วยอายุ วัณโณ สุขัง พลัง ทุกท่านทุกท่าน สวัสดี